นอกลู่ต่อมาลงใต้เป็นนครศรีธรรมราช วันนี้พามาดูความสำเร็จในการอนุบาลลูกปูขาว ก่อนปล่อยลงบ่อ สามารถหมุนเวียนจับขายได้ทั้งปี ปูขาวหลายไซส์หลายขนาด มีทั้งปูไข่และปูเนื้อ ที่เกษตรกรผู้เลี้ยงปูขาวนำมาขายที่สหกรณ์นิคมประมงนครศรีธรรมราชจำกัด จะเห็นว่าทุกคนที่นำปูขาวมาขาย มีรอยยิ้มและมีความสุขทุกคนครับ และที่บ้านท่าพญาตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้คุณสมเจตจันแก้ว ประธานกลุ่มสหกรณ์นิคมประมงนครศรีธรรมราช ได้พาทีมข่าวมาที่บ่อเลี้ยงปูขาว ที่เป็นบ่อต้นแบบของเกษตรกรที่ได้เข้ามาเรียนรู้จากที่นี่ คุณสมบูรณ์เล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนเกษตรกรเลี้ยงปูแบบธรรมชาติทำให้ปูขาดช่วง หลังจากได้เข้าร่วมโครงการกับทางศูนย์วิจัยทำให้เกษตรกรสามารถจับปูขายได้ตลอดทั้งปีไม่มีขาดตอน โดยทางกลุ่มได้ไปรับปูขนาดครึ่งเซนมาจากสำนักประมงนำมาอนุบาล ใช้เวลา 30 วัน ก็จะได้ปูขนาด 5 เซนก็เอามาปล่อยลงในบ่อใหญ่
โอเค ปีนี้ของซี่แต่เดี๋ยวปีไปของ
คุณสมเจตบอกว่าการทำแบบนี้จะทำให้เกษตรกรมีปูขายได้ทั้งปี สมาชิกมีอยู่ 30 คน ทุกเช้าก็จะมีรายได้ทุกวัน มีความรู้มากขึ้นทำให้ผลิตได้มากขึ้น